ล็อกยูสคืออะไร และเพื่อนๆ จะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการเล่นสล็อตนะครับผม อันดับแรกนะครับผมอธิบายก่อนว่าการล็อกยูสเนี่ยก็คือการที่ค่ายเกมนะครับต่างๆ อย่างเช่น PG XO Pragmatic Play AMB นะครับ อยู่ที่ค่ายเกมนะครับจะตรวจสอบจากการเข้าถึงนะครับด้วย IP address นะครับในมือถือหรือ device ต่างๆ ที่เพื่อนๆใช้เล่นนะครับ PC Notebook Tablet นะครับผมนะ อ่ะ ไม่มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเนี่ยโดนบล็อกจากตัวนี้นะครับผมเว็บเจริญพรฮับนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เว็บเจริญพรฮับเนี่ย ดูนะครับเพื่อนๆเราเข้าได้ไหมเราเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยฮะไปที่ Chrome ดู เห็นไหมเว็บเจริญพรฮับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า IP เนี่ยมันถูกจับไว้ว่าเป็น IP ของคนไทยนะครับ ก็คือเข้าไม่ได้นะครับเว็บเจริญพรฮับ ขั้นตอนที่2เนี่ยผมจะสอนเพื่อนๆนะครับในการแก้ไขการถูกล็อก user หรือล็อก IP address จากค่ายเกมของสล็อตหรือไพ่ต่างๆนะครับผมนะขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ setting ก่อนนะครับผมมาที่ setting ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับมือถือนะครับผมถอดซิมอยู่นะครับต่อ Wi-Fi แต่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับผม ไปที่ Wi-Fi นะครับผมกดออกโอ้เผลอกด Airplane Mode แป๊บนึงนะครับรอต่อ Wi-Fi ก่อน แป๊บนึงครับ โอเคทีนี้นะครับด้วย iPhone นะครับผม แตะตัวนี้นะครับผมแตะที่ตัว i นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม นี่ครับไปที่ DNS configure นะครับผมตัวนี้ กดให้เป็น manual นะครับผมถ้าเพื่อนๆเป็นมือถือไทยก็ทำตามผมแล้วกันลบออกนะครับผมลบออกเลยนี่นะครับลบออกให้หมดนะครับมีกี่อันก็ลบออกให้หมดนะครับผมแล้วก็กด add server เข้าไปครับถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะเขียนว่าเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับให้ใส่ตรงนี้นะครับสำคัญมาก 8.8.8.8 ใส่ตามนี้นะครับเพื่อนๆแล้วกด save เลยนะครับมันจะ renet 1ทีนะครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้ IP เปลี่ยนแล้วนะครับผม มาดูกันเลยครับเว็บเจริญพรครับเหมือนเดิมนะครับ กด reload เลยครับ เปี้ยงเข้าได้ทันทีครับเจริญพรครับเรียบร้อยสวยๆครับผม นะโอ้โหแจ๋วๆเลยครับนี่คอนเทนต์สุดๆนะครับผมทีนี้ก็กลับมาที่ สล็อตนะครับผมเว็บไซต์นะครับ 168nbet นะครับผมเพื่อนๆดูนะครับ เลือกที่ค่ายเกมสล็อตนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่า พอ IP เพื่อนๆเนี่ยไม่ถูกจับแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาไปสมัครใหม่เลยนะครับผมแค่เปลี่ยน IP ตัวนี้นะครับ DNS มาที่เกมสาวถ้ำนะครับผม นะ โอเคครับขออภัยเพื่อนๆนะครับผมพยายามจะพูดให้กระชับที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะครับผม มาที่สาวถ้ำนะครับ 80% นะครับผมตอนนี้ กดเข้าเล่นเลยครับผม โอเคกดเริ่มเลยครับผม เพิ่มเสียงหน่อยครับเพื่อความเร้าใจ นะเพื่อนๆดูนะครับผม เบ็ดที่40 บาทนะครับ แตะเลยครับผม รับประกันครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆไม่โดนล็อกยูสแล้วนะครับเนี่ย แตกง่ายแน่นอน นะ วิธีการเนี่ยค่ายเกมนะครับจะเก็บ IP และบันทึกเป็นสถิติไม่ได้นะครับว่าIP นี้มือถือเครื่องนี้ device นี้เนี่ยเคยเล่นที่ไหนเคยเล่นค่ายอะไรนะครับผม เขาเก็บไม่ได้แล้วนะครับผม นะเป็นวิธีการป้องกันการถูกล็อกยูสนะครับว่าเอ๊ะเล่นยังไงก็ไม่แตกเล่นยังไงก็ไม่เข้าฝากร้อยฝากพันฝาก 5,000 ฝากหมื่นเล่นยังไงก็ไม่เข้ารับประกันครับดูเลยเพื่อนๆ ไปครับ ไม่มีดูดแน่นอนครับตอนนี้ ไปครับเรื่อยๆครับ พอได้กินครับผม เบ็ดตอนนี้นะครับ ไปต่อครับผม นะ โอเคครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เรื่อยๆครับผม scatter มาเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยสวยงามครับ10หมุนฟรีครับผมดูครับ การปลดล็อก DNS นะครับจะทำให้เพื่อนๆเข้าสู่เว็บไซต์ที่หน่วยงานรัฐบาลไทยแบนได้นะครับผมแล้วก็ทำให้การถูกล็อกยูสเนี่ยหายไปเลยครับหมดสิ้นทันทีนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้ถูกใจนะครับผมก็ขอแค่กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับเทคนิคใหม่ๆจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผมนี่เพิ่งผ่านไป2หมุนนะครับเพิ่งผ่านไป2หมุน เรียบร้อยครับฟรีในฟรีชัวร์ฟรีในฟรีชัวร์ ฟรีในฟรีชัวร์ครับแถวสุดท้าย ฟรีในฟรีฟรีในฟรี โอ้โหหวานกรุบครับฟรีในฟรีครับเพื่อนๆโอ้โหได้5ตัวด้วยสุดยอดครับสุดยอด โอ้โห เต็มๆครับเพื่อนๆ นะครับ ผมบอกเลยครับว่ารับชมคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไปทำได้ทันทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆไม่ได้กดอะไรนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมอันนี้ครับเป็น iPhone นะครับ iPhone นะiPhone ครับผม ทำได้ใน iPhone ครับส่วนวิธีทำของ Android เนี่ยคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูนะครับผม นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำนะครับไม่จำเป็นจะต้องถอดซิมนะครับขอแค่ต่อ Wi-Fi นะครับผมขอแค่ต่อ Wi-Fi เพราะมันปรับ DNS ได้ที่ Wi-Fi ครับ เรียบร้อยครับ สุดๆครับ สุดๆครับ กินไป สุดๆ หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ โอ้โห จัดมาอีก 2K นี่ครับ อ้าว นิ่งไปหลายช็อตเลย นิ่งไปหลายช็อตเลย จัดไปครับเพื่อนๆดูเลยครับ คูณ 30 แล้วนะครับ ตอนนี้คูณ 30 แล้วนะครับ เหลือ 1หมุนสุดท้ายครับ ขอกินหน่อย หมุนสุดท้ายขอกินหน่อย วาย อดเลย นี่ครับ ดูเงินรางวัลรวมนะครับเพื่อนๆ เงินรางวัลรวมนะครับ โอ้โห เงินรางวัลรวมเจ็บมากครับผม เดี๋ยวดูนะครับ ขออนุญาตหมุนปัดเศษนิดนึง หมุนปัดเศษสัก100อ่ะไป โอ้โห หวานกรูบครับ หวานกรูบ หมุนปัดเศษเรียบร้อย โอ้โห จัดไป 3 คอมโบ จัดไป 4 คอมโบ จัดไป เต็มระบบครับ เต็มระบบ กินเต็มครับ เต็มระบบ โอ้โห หวานกรูบ เต็มคาราเบลไปดิ คูณ 8 ครับเพื่อนๆ คูณ 9 แล้ว เป็นไงครับเพื่อนๆ ทำตามได้เลยครับ ฟรีครับ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องซื้อสูตร ไม่ต้องโดนใครเขาหลอกนะครับเพื่อนๆ นะ ทำได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ กดไลค์ กดติดตามช่องไว้นะครับ สำหรับการทำ Android นะครับ จะมาแนะนำในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ